เปิดประวัติพระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงมีนามเดิมว่าแย้มอินกรุงเก่าเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บิดาชื่อนายหยวกอินกรุงเก่ามารดาชื่อนางทวีศรีบุญรอดณบ้านคลองรางไทรหมู่ แปด ตำบลบางภาษี อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เริ่มบรรพชาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบ ณ พัทธสีมาวัดไร่ขิง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยมีพระปัญญาวิมลมุนี ปัญญาอินทปัญโยปอ ทัศ ศูนย์จุดหก วัดไร่ขิง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ต่อมาภายหลังได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เจ้าคณะรองหิรัญบัฏในราชทินนามที่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ เป็นพระอุปัชฌาย์ อุปสมบทเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ณ พัทธสีมาวัดไร่ขิง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยมีพระปฐมนคราภิรักษ์ ชุนกิตติวนโน วัดวังตะกู ตำบลวังตะกู อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ต่อมาภายหลังได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่ พระธรรมเสนานี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาปราณีอินทวโสปอ ทัศ ศูนย์จุดสาม วัดไร่ขิง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ต่อมาภายหลังได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่ พระพิมลสมนคุณ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการบุญธรรมจารุวรณโนวัดบางเลน ตำบลบางเลน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ต่อมาภายหลังได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่ พระครูอุปจิตบุญวัฒน์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่า กิตตินทโร การศึกษา สองพันห้าร้อยสิบ สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนวัดรางกำหยาด ตำบลบางภาษี อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม สองพันห้าร้อยสิบสาม สอบได้นักธรรมชั้นเอกสำนักศาสนศึกษาวัดไร่ขิง อำเภอสามพราน สำนักเรียนคณะจังหวัดนครปฐม สองพันห้าร้อยสิบสาม สอบได้ปริญญาธรรมสามประโยคสำนักศาสนศึกษาวัดไร่ขิง อำเภอสามพราน สำนักเรียนคณะจังหวัดนครปฐม เกียรติคุณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับถวายปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์ พทะ บ สาขาพุทธศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับถวายปริญญาพุทธศาสตรมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ พทะ มม้า สาขาสังคมศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักร และประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ประเภทสงเคราะห์ประชาชนและส่งเสริมการพัฒนาชุมชนโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการ จากกระทรวงศึกษาธิการ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ปร ดเด็ก สาขาวิชาการจัดการจากวิทยาลัยทองสุข สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับถวายปริญญาครุศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ปร ดเด็ก จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับถวายปริญญาศาสนศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพุทธศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับถวายปริญญาพุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับถวายปริญญาศึกษาศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สส ดเด็ก สาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ฝ่ายปกครอง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นเลขานุการรองเจ้าคณะภาค สิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นเลขานุการเจ้าคณะภาค สิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นเจ้าคณะอำเภอพุทธมณฑล สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นพระอุปัชฌาย์ประเภทวิสามัญ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง พระอารามหลวง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเจ้าคณะภาค สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดรางไทร ฝ่ายการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมสำนักศาสนศึกษาวัดไร่ขิง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นอาจารย์สอนวิชาพระพุทธศาสนาโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นวิทยากรอบรมธรรมศึกษาก่อนสอบชั้นตรีโทเอกโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นกรรมการตรวจข้อสอบธรรมสนามหลวงชั้นตรี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นวิทยากรอบรมบาลีก่อนสอบธรรมสนามหลวงของภาค สิบสี่ ณ สนามอบรมวัดไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นคณะกรรมการสอบบาลีสนามหลวงคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐม สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นผู้แทนแม่กองธรรมสนามหลวง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นหัวหน้ากองงานเลขานุการตรวจข้อสอบธรรมสนามหลวงชั้นตรี ณ วัดไร่ขิง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเจ้าสำนักศาสนศึกษาวัดไร่ขิงพระอารามหลวง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นผู้อำนวยการจัดอบรมบาลีก่อนสอบของคณะสงฆ์ภาค สิบสี่ ณ วัดไร่ขิง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นรองประธานจัดสอบบาลีสนามหลวงคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมงานเผยแผ่ รองประธานกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าส่วนกลาง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นเลขานุการหัวหน้าพระธรรมทูตสายที่หนึ่ง คูณห้าสี่แปด สองห้าห้าเจ็ด เป็นประธานหน่วยอบรมประชาชนอำเภอพุทธมณฑล สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นรองประธานพระธรรมทูตฝ่ายบริหาร คณะสงฆ์จังหวัดนครปฐม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าส่วนกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นประธานกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำจังหวัดนครปฐม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นประธานกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าส่วนกลาง สมณศักดิ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นปริญญาธรรมสามประโยค สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นพระครูวินัยทรฐานานุกรมในพระธรรมมหาวีรานุวัตร ปัญญาอินทปัญโยปอ ทัศ ศูนย์จุดหก วัดไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นโทที่พระครูโสพลปัญญาวุฒิ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอกในราชทินานามเดิม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นพิเศษในราชทินานามเดิม วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญปริญญาที่พระพิพัฒน์วิริยาภรณ์ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวิริยาลังการสุวิธานศาสนกิจมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสี วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพศาสนาภิบาลไพศาลสังฆกิจธรรมรงอุบาลีวงศพิพัฒน์มหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสี วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมวชิรานุวัตรพิพัฒนกิจวิธานศรีลดมาจารย์ธรรมรงอุบาลีวงศวราภรณ์มหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสี